เพราะอย่างไรชีวิตนี้ที่เราเกิดมาก็ต้องแตกสลายความแก่ความตายนั้นไม่ว่าจะเป็นเทวดาเป็นพรหมหรือเป็นมนุษย์คนใดในโลกก็ไม่อาจต้านทานได้มันย่ำยีหมดทุกคนองคจึงตรัสว่าสัตว์ทั้งปวงทั้งที่เป็นคนหนุ่มคนแก่ทั้งที่เป็นคนพานและบัณฑิตทั้งที่มั่งมีและยากจนล้วนแต่มีความแตกตำลายมีความแก่ที่จะไปถึงในเบื้องหน้า พระองค์เปรียบเหมือนอะไรเปรียบเหมือนภาชนะดินที่ช่างหม้อปั้นแล้วทั้งเล็กและใหญ่ทั้งที่สุกแล้วและยังดิบล้วนแต่มีการแตกทําลายเป็นที่สุดฉันใดชีวิตแห่งสัตว์ทั้งหลายก็มีความตายเป็นเบื้องหน้าฉันนั้นซึ่งพระองค์ก็เตือนไว้และพระองค์ก็บอกตัวพระองค์เองเนี่ยบอกว่าวัยของเราเนี่ยแก่งอมแล้วชีวิตของเราลิบปลีแล้วเราจักละพวกเธอไปสารณะของตัวเองเนี่ย เราก็ได้ทำไปแล้วท่านก็เลยเตือนพวกเราเนี่ยว่าพวกเราทั้งหลายเนี่ยมีสารณะกันหรือ,อยังนะมีที่พึ่งกันหรือ,อยังถ้าใครยังไม่มีก็พยายามทำให้มีเป็นสิ่งที่ทำได้ด้วยตนเองขยันขี้เกียจเราได้เองใครชมเราเกินเราก็รู้ใครตำหนิเราเกินเราก็รู้นะเราก็รู้ตัวเราเองว่าเราเดินมากมาแค่ไหนกิเลสเราหลุดพ้นไปแล้วแค่ไหน เรามีสารณะมีความมั่นคงแล้วหรือยังอย่างนี้ทำแค่ไหนก็ได้ได้เท่านั้นแต่บางทีในทางโลกเนี่ยเราขยันเรารับผิดชอบนะแต่ไม่มีใครเห็นเราก็เสียใจไหมอ่านะส่วนใหญ่ก็เสียใจผิดหวังไม่ได้รับการสรรเสริญไม่ได้รับการเหลียวแลไม่ได้มีใครเห็นแต่ในทางธรรมนั้นไม่ไมีป<ม>ัญห<ม>า เพราะใครก็ไม่เห็นเรามีแต่เราเห็นเราเองแล้วก็ธรรมะก็ให้ความยุติธรรมในทางโลกเราอาจไม่ได้รับการเลื่อนขั้นนะแม้เราทำดีแต่ในทางธรรมนั้นกรรมเนี่ยเลื่อนขั้นให้เราเป็นไปตามกรรมตลอดกรรมไม่ไม่มีบิดพลิ้วธรรมชาตินี้ยุติธรรมเจตนาราถนาหรือวิญญาณังปฏิทิตังตรงไหน เราได้ตรงนั้นเสพครบนานเกิดนิสัยฝั่งไม่ดีเป็นอนุใสยฝั่งดีเป็นอุปนิสัยยุติธรรมไม่เกินไม่ขาดพอดีเป๊ดดังนั้นนี้คือประโยชน์ของการการ,การเข้ามาสู่ธรรมวินัยนี้การได้เข้ามาเกี่ยวข้องกับสมณะที่ศึกษาคำของตถาคตปฏิบัติตามคำของตถาคตและเผยแผ่คำของตถาคต เราจะได้ประโยชน์ในตรงนี้กลับไปได้กับตัวเอง